นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลในงานวันดินโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักรู้คุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรดินในภาคการเกษตร โดยมีนายสมบัติ อำนาคะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวอนงค์นาถ จ่าแก้ว ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายปราโมทยาใจ อธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน นายณัฐพงษ์สงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา หมอดินอาสา นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปเข้าร่วม โดยในพิธีการมอบรางวัลต่างๆ ประกอบด้วย รางวัลเกษตรกรผู้ถือบัตรดินดีต้นแบบจำนวน สิบสอง รางวัล ซึ่งเป็นรางวัลที่ยกย่องเชิดชูเกษตรกรที่สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากโครงการบัตรดินดีไปใช้ประโยชน์ได้จริง ในการพัฒนาทรัพยากรดินให้ดีขึ้น และให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น รวมถึงการขยายผลหรือต่อยอดองค์ความรู้ที่ได้รับไปสู่เกษตรกรรายอื่นในพื้นที่ใกล้เคียงนอกจากนี้ได้มีการมอบรางวัลกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดมืออาชีพ ภายใต้กรอบความร่วมมือ แม่โขงล้านช้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก รางวัล ซึ่งเป็นรางวัลที่ถอดบทเรียนความสำเร็จของเกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด สำหรับใช้ขยายผลและพัฒนาเกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดให้เป็นอาชีพที่สร้างความมั่นคงทางรายได้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ เกษตรกรหรือหมอดินอาสาที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด
วันดินโลกเนี่ยมันมีความสำคัญเพราะดินเนี่ยคือทรัพยากรที่มีประโยชน์ สำหรับโลกใบนี้นะครับเป็นแหล่งที่ผลิตอาหารเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับเป็นแหล่งที่เกิดมวลสรรพสิ่งที่มีชีวิตเพราะฉะนั้นดินเนี่ยคือปัจจัยหลักของมนุษย์ทางนานาชาติเนี่ยเขาให้ความสำคัญของวันพ่อของเราเพราะว่าเขาต้องการที่จะเชิดชูเกียรติในหลวงของเรารัชกาลที่เก้าที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงดำเนินพระราชกรณียกิจเนี่ยเกี่ยวกับการพัฒนาดินกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยมีหมอดินอาสาอยู่ทั่วประเทศหมอดินอาสาเนี่ยมีทุกหมู่บ้านก็คือมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับมีอยู่ทุกหมู่บ้านซึ่งหมอดินอาสาเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะพัฒนาคุณภาพดินในหมู่บ้านในตำบลในจังหวัดก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมางานวันดินโลกนะครับจัดที่ศูนย์ศึกษาเรียนรู้เขาหินซ้อนเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งที่นี่นะครับมีการแสดงนิทรรศการต่างๆนะครับองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับดินมากมายนะครับมีการชิงรางวัลต่างๆด้วยมีการสอนมีเทคนิคในการดูแลพัฒนาดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรที่นี่มีองค์ความรู้เรื่องดินซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับโลกใบนี้นะครับรอท่านอยู่ที่นี่